ลองช่วยด้วย เออช่วยด้วยไอ้โอ้ยงงจริงๆด้วย
<laughs> จุงกระสวัสดี
โอ้โอ้
สวัสดี
แล้วนี่นอนมันเออ
สวัสดีมาสวัสดีวะ ก็นานๆทีจะมาสวัสดีพี่น้องนะครับ ก็วันนี้มีภารกิจลากรถเกี่ยวนะครับติดลม ก็นี่นะครับ นายตัวร้ายที่ เอฟ ซี ทำหานะครับนี่นี่นี่ตัวเป็นๆนะครับ เพนกวินนี่ก็ เพิ่งมาจากทำทุเรียนนะครับเดี๋ยววันไหนได้เจอเพนกวินเดี๋ยวจะ
ตอนนี้เขาติดลมเลยจ้ะ
จะไปทักทายให้พี่น้องนะครับ ถามหาเพนกวินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจลากรถเกี่ยวนะครับ ติดนาลอกนะครับ โซ่ ไปขอยืมกันทางหมู่บ้านเลยนะครับไม่กล้าลงไปนะครับกลัวมันจะติด คันที่มาลากนะครับ เอาในตัวไร ทำ พันธมิตรให้หน่อย
นี่ก็เป็นเล็กเล็กหนึ่งเดือนเล็กรวมเดือน ออกไปให้พวกอนุการกล่องซะ ถ่ายวิดีโอเซ็นไอ้จีประจาน <laughs> ถ่ายวิดีโอจีประจานเช่น <laughs>
เอาให้แฮะคือสาวสาว เรื่องอะไรเรื่องเดียวเรื่องที่สุด ป่าจำเหรอเรียกว่ามันนี่นะใช่ใช่ไหม ใช่ไอ้ซอสระเบิด ไอ้ซอส โอ้ใช่ดีเลย
ไก่จิกูบันปังเคยปังแต่ชานกันนะเนาะ อันเตเลปาเกรงเนาะจิปะเตเลปาเกรงโปเนาะเลย น่าดูนะ
เด้งโอ้ยเฮ้ยเด้งจักแล้ว rồiว่ามึง ให้โรเนี่ยอะไรกี่ร้อย นั่นกี่นาเติมปี
ไปแก้โซน
เดี๋ยวพนัน
อันก็ชอบพอเตรียกฟังไอ้ลงแน่นอน
ไอ้เราพอบนชอกไห้เงี้ย จอยเขายิบเส้นบ่
เหมือนแอร์โซอยู่ตัวนี้
แต่กระดับสรอในเส้นเด้ง นี่ก็ใจไอ้กระดับสรอกูจีเทียบกองในเส้น
ไม่ใช่ช่างผีนะครับ
อันนี้คือช่างอิง
เออ กู
ปอพุนโลมอยู่เอง
เกินไปนะ เลยมะนาวมั้ย
ถ่าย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 ให้ดูบ้างครับ ว่าถ่ายคนอื่นเป็นแบบไหนมาดูถ่ายเขา
อายเขาไหม
แบบว่าอายไหมล่ะ
อายสิ
อายไหมล่ะ
เลยมะนาวมั้ย ละ อย่าไปโหดสนับเรา
นั่นน่ะ เดี๋ยวจะไม่โอเค
เกินไปหัวนะ
เด็กที่ไหน
ไม่ไอสตับดอก
ถ่ายจีประจานกัน
กูอยู่ที่ไหนเด้อ
เอส เราจะมาลากรถเกี่ยว Dc เจ็ดสิบ ของคูปต้านะครับติดหล่มนาลอกนะครับนี่ มากับ นายซอนะครับนี่ อาสานะครับจิตอาสาครับ เดี๋ยวนี้นายซอทำเป็นจิตอาสาแล้วนะครับไม่ค่อยทำงานทำการนะครับเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมนายซอ <laughs> พระเอกของงานนะครับวันนี้
คนตัวใหญ่ใบไม้เล็ก
ใบไม้เล็กแฮะ
ใบไม้เล็กใบไม้เล็ก
ริงอ่ะ เลยตะบางไงซอ จับตะบาง
เขาวะพันธมิตรวะ
จันตะบางมัดนั่นหรือเปล่า โน่ติดนั่นติดล้อน่ะ
ติดอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
จิตอาสาครับจิตอาสา
สอบถามผู้รู้หนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วติดอีกรู้สึกยังไงครับผู้รู้สอบถามผู้รู้
ก็ต้องทำให้ขึ้นนะ
ต้อง ทำใจเอง
นาโลมครับ ครับกลางเส้นกลางเส้น กลางเส้น เอามาดูมุมนี้บ้างนะครับ ลากโดย แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนาลอกนี่ หาที่ดินแข็งไม่มีเลยนะครับ ไปแล้ว โอ้ไหวไหวไหว เบาเบาเบา ก็โซ่กับสลิงนี่เราเกาะไว้ที่ต้นไม้นะครับ ชอบชอบชอบเบาเบาเบาจอดจอด โอ้เฮ้ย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 จะได้ไหม ลื่นมากเลยนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับภารกิจนี้นะครับ ต้องขยับรถสองสามรอบเลยนะครับรถรถไถที่เอามาลากนี่ เพราะว่ามันหาจังหวะที่เราจะยืนรถไถ ช่วยยากช่วยดึงนี่มันมันหาที่ยากนะครับ นี่ ดูนะครับสภาพ นาลอกนะครับห้าม ห้ามเลยนะครับนาลอกนี่ เราหยุดรถไม่ได้เลยนะครับนี่ถ้าตอนรถวิ่งเกี่ยวอยู่มัน มันไม่เป็นไรนะครับเราแค่เราเลี้ยวนิดนึงมันก็ลงเลยนะครับนี่ ว่ามันไม่มีที่จะแข็งเลยนะครับ ยาวไปโน่นเลยนะครับโน่น นายตัวร้ายแล้วก็นายสอมาสิ้นนะครับ มาสองคันช่วยกันลาก ทำให้คืนนี้ก็ต้องไปหารถเกี่ยวมาดึงช่วยนะครับนี่ ตัวนี้ไม่ใช่คันที่บ้านนะครับที่ติดนี่ก็เป็นของ เพื่อนบ้านนะครับมาช่วย กันเอาขึ้นนะครับ ภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ